หมายไว้เนาะ
โอ้
บาทนี่
ตายตายตาย
ครับปัญญังนะจอแตกบ่บาทดิ
เนาะครับเป็นยังพี่น้องเลย
ของไผน่ะ
ของเบาเชียงนะ
ขากล้องหักเนาะ
ขากล้องก็จนหัก
พี่น้องเอ้ย ตกเลยพอทำอะไรช็อตอยู่
เพิ่นน้ำมันแก้วเพิ่น
แตกกระจายพูดมันยังไง
แยกง่ายเลย
ว้าโธ่
แตกเลยนี่
ตายตาย
หักแล้ว
มึงฮะ
บ่แม่นบ่แม่นข่อยเด้อบ่แม่นข่อยเด้อ
โอ้ยมันทางแก้วเห็นแล้วเนาะ
เออบ่แม่นเด้อ
ดีมาถึกช่างแก้วเนาะพี่น้องเนาะ
อืม พูดพี่น้องเอ้ยเนาะ เปิดภาพมาบัดนี้อยู่ที่เฮือนน้องหมายเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ
ไฟแดงแดงบูจะคือปานใดเนาะ
อ่า ช่างแก้วเพิ่นกำลังสิเฮ็ดบันไดเฮือนว่าซั่น เอาก่อนอื่นก็ทักทายสบายดีเด้อพี่น้องเด้อเนาะ ทักทายสบายดีพี่กันเบิดสุขุสุขคนพี่น้องเอ้ยพบพ้อกันกับบ่าวคำคือเก่า พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า เดินทางมาทางนี้เนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้เนาะ พูนตรงนั้นก็ได้
อันนี้คือ
อ่าเอาตัวนี้เป็นแบบบ่
แม่บันไดพี่น้องเลย ตัวนี้เป็นแบบ หมายไว้เนาะ
โอ้
บาทนี่
ตายตายตาย
ครับปัญญังนะจอแตกบ่บาทดิ
เนาะครับเป็นยังพี่น้องเลย
ของไผน่ะ
ของเบาเชียงนะ
ขากล้องหักเนาะ
ขากล้องก็จนหัก
พี่น้องเอ้ย ตกเลยพอทำอะไรช็อตอยู่
เพิ่นน้ำมันแก้วเพิ่น
แตกกระจายพูดมันยังไง
แยกง่ายเลย
ว้าโธ่
แตกเลยนี่
ตายตาย
หักแล้ว
มึงฮะ
บ่แม่นบ่แม่นข่อยเด้อบ่แม่นข่อยเด้อ
โอ้ยมันทางแก้วเห็นแล้วเนาะ
เออบ่แม่นเด้อ
ดีมาถึกช่างแก้วเนาะพี่น้องเนาะ
อืม ตัวฉาบยังเงินอยู่ในกล่องเลยบ่ยังไม่ได้งอ
ยังพี่น้องเนาะ
หน้าจอแตกยังนะ
ไอ้
บ่บ่
เนาะ หมุนแล้วก็คุณได้ตัวนี้พี่น้องไงน่ะ
คอกุดปับเลยเนาะโอ้ยลมพัดคอหักเนาะ
โอ้ย
โอ
สิ้นส่ว้นขากล้องวอเชียงหน้าพี่น้องเนาะ
ย
เปิดคักบ่แน่บัดนี้
เบิดแล้วบาดนี้เนาะ
เบิ่นแล้ว
แล้วบาดนี้
ปล่อยครับ
มัน
แต่
มัน เอาขากล้องหักไปยักมา
จังว่าเด้เนาะ
ให้ครับเต็ม
ว่าเนาะ
เหนื่อย
ใช้งานหลายแล้วพี่น้องเอ้ย
เนาะ
เสียหาย
จัดเอา
หลายแล้ว
เสียหายอย่างแห้งเลย
อยู่ก็ตกปุยเลยเนาะ
ได้ได้
มี
ขึ้นว่าแล้ว
มีแต่วัน
ว่าจะนั่งแกล้งข่อยแล้วนึงนี่
เนาะ
อ่า
อ่า
ว่าจะซับดึกๆที่ข่อยว่าว่ะ
บ่แห้งนะติ
แน่ว่าแน่มันขากล้องกิ่งมา
แม่น
อยู่ในใจเครียดข่มกันยังติ
ได้ได้ได้
เอาเนาะ
เอ
อ๋อ้
ยพี่น้องเอ้ย
บ่ได้ตั้งใจบ่ได้ตั้งใจพี่น้อย
อืม เนาะเก็บเงินซื้อใหม่มาเชียงนะ
แม่น
เนาะ
เก็บเงินก่อน
ชื่อไว้ชื่อไว้
ไปสันเนาะเดี๋ยว
บ่แพงดอก เราก็แพงเติบเลยเนาะ
แพงเติบอยู่
เพลงอยู่สองสามพุ่นละสอง
โอ้
สองสามแสนพุ่นนะ
สามแสนพุ่นละ บ่ได้เดี๋ยวสิไปหาทั้งน้องๆเพิ่นก็เด้อทาง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะ
ทางแก้วเด้อเด้อสบายดีสบายดีไปเด้อน้องเด้อสบายดีเนาะ ไปพี่น้องเอ้ย ก็นี่เดี๋ยวจับเอาทางบ่อเชียงนาบัดนี้ก็ได้เนาะ ได้จับเอาบัด
ยังดีอยู่โทรศัพท์เองเนาะ
แม่นบ่แฮง มา มาพี่น้อง อันนี้คือบ้านน้อง อ่า น้องเพิ่นเด้อเพิ่นเรียนคือ น้องอยู่แบบนี้เนาะ อ่ายังบ่ทันมีเทื่อเด้อของเพื่อนเองเนาะ เราได้ดำเนินการต่อ
เนาะ
อืม
ทางน้อง อ่าเสือทอง เอาเอามา นี่กันเลยเนาะมามามาพี่น้องเอ้ย
ตอนน้องเพิ่นยังเฮ็ดเวียกอยู่เนาะ
ยังเห็นอยู่บ่เนาะเนาะ
มันเที่ยงบ่ยังแล้วยังไปเที่ยง
เฮ้ยเสียงครับ บ้านน้องจ้อย สำเร็จเนาะ อ่าในเรื่องเพื่อน น้องๆเพิ่น
ตอนนี้ตอนนี้มาดำเนินการ
มาดำเนินการบ้านน้องชายหลาต่อบัดนี้ก็ได้
สาบบ่
มาน้องสีไทยเนาะสบายดีเด้อสบายดี
โอ้ยสบายดี
อ่า โอ้ น้องจ้อย ดำเนินการเลยน้องจ้อยเนาะ กับแม่อีก เริ่มต้นเป็นห้อง อ่าห้องนี้บัดนี้ก็ได้
เนาะช่วยจัดการมัน
ได้นั่นแหละบ่ได้ฝาหนึงได้เนาะ อ่าได้ฝาหนึงได้ กับแน่อยู่พี่น้องเลย กำลังดำเนินการเป็น ซี ได้เนาะ กำลังดำเนินการ ไปดินบุญเลิกบ่เมื่อคืนนี่
บ่บ่เด้อ
บ่เลิกเนาะ แจ้งเนาะ เออเดี๋ยวว่าบ่เลิกไปแจ้ง
แจ้งให้ลูกบ่ได้ดอก
อ่า มันหนาวเนาะ
โดยมา
มันหนาวโพดพี่น้องเลย อ่าจับเรียงงามดีเนาะ น้อยถ้าคือจับเรียงนี่พี่น้อง
ตกแต่งก็งามเลยเนาะ
เป็นไง รู้ป่ะ รู้ป่ะ
อืม
เอาเบิ่งไปน้ำกัน
ไปชมดู
พี่น้องเลย
เนาะ
ไปน้ำกัน มื้อนี้เอาให้ได้บ่มื้อนี้
โดยสองขา
โอ้ทางนี้ได้สิได้เฮ็ดอยู่บ่ทาง จังหวะนั่นดิ
นะ น้องหลาบุกคนเดียว
บุกเดียวบ่
เอาเอาขึ้นซอยน้อยกัน
น้อย
โอ
แต่งคดี้
อืมอืม อ่าครับดี
เอาให้ได้สองขาเนาะ
วันนี้เอาให้ได้สองขาก่อนบ่ เอาพี่น้องไปเบิ่ง อ่าชมไปนำกัน
เอาทีละน้อยก่อนเนาะค่อยเป็นค่อยไป
แม่ แม่ผู้ผสมผสมที่พี่น้องเลย
หนาวอยู่เนาะ
ทางในมันสิโดนกว่าทางนอกเด้เนาะ หลายเส้นหลายห้องเด้
ใส่ เนาะ
อ่าข้างนอกมันห้องเดียวเลย
อยู่ห้อง ข้างใน
แต่ว่าคือสิหลาย อ่าเพราะว่า ห้องน้องอ่า แม่
อันน้องให้คนเดียวประมาณสิบมื้อบ่ได้เนาะ ฮอดแล้ว
เพราะว่าห้องห้องนั่นก็ ยังบ่ทันได้โอบพี่น้องเนาะคือว่าคือสิ คือสิหลายเติบอยู่แล้วเบิ่งเนาะ คือสิหลายมื้อเติบอยู่ เบิ่งอ่าเบิ่งช่วงไป อ่านำกันเด้อผมพี่น้อง เอฟ ซี น้องจ้อยเปลี่ยนนะบ่น้องจ้อยเนาะบัดนี้เนาะเปลี่ยนจากใส่ตรงมา อ่าเฮ็ดอันนี้บาด
มามาเด้ เป็นมือทำงาน
น้องจ้อยเสียอาหารได้ไหนเมื่อคืนนี้เนาะ
ว้าวเขาไม่ได้เข้าไปห้องประตูครับเขายังออกมาก่อนหมู่
แม่นบ่ เออยันว่าเสียอาหารเมื่อคืนนี้
ออกมาเก้าโมง
ไปยังบ่ทั่วจังติ
คนหลายอยู่บ่
คนหลายอยู่บ่
หลายอยู่
หลายเนาะ
เขายังอุ่นประตูเขาออกมาบ่ม่วน
บ่ม่วน
เลย
อันนะเนาะ
เนาะ
เฉพาะจัง
หนาวเนาะ
เฉพาะจังบ่ได้อยู่แจ้งเนาะเถอะเนาะ
แม่น
มันหนาวเลย
เย็นดีเลยพี่น้องเอ้ยเนาะเย็นแท้เย็นว่า
ลมก็แห้งเมื่อวานนี่เนาะ
แม่ คืออ่า
ปกติช่วงนี้จะอารมณ์บึ้นอยู่เนาะวานเนาะ
แม่น คนอยู่พุ่นพุ่นกลัวเมื่อวานนี่
อืม โอ้ โบกเลยนะเนาะกล้าอยู่บ่น้องจ้อย กล้าว่าได้อยู่บ่
ได้อยู่
เออได้อยู่เนาะ
เก่งแล้วเนาะน้องจ้อยเนาะวันนี้พี่น้องเอ้ย <laughs> นะก็เฮ็ดทุกมื้อทุกมื้อก็เป็นเนาะ
โอ้ยทุ่มทุ่มก็เป็นแล้วเนาะ
แม่น
เออ อ่า ครับคือได้พี่น้องเนาะก็ตอนนี้ก็กำลังเนาะอ่ากำลังเริ่มเด้อของพี่น้อง เอฟ ซี เนาะตอนนี้ก็ น้องกำลังเฮ็ดอยู่ ก็มาอัปเดตให้กับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ได้เบิ่งอ่าได้ชมเนาะ
มาใส่ อืมไม่ใส่
ขั้นตอนของทางน้องเพิ่นเฮ็ดก่อนอ่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อยู่ในรอบเช้าเนาะ สิประมาณนี้แหละ มีข้าวเช้าแล้วน้องจ้อย
กินแล้ว
กินแล้วเนาะ ไปนำกัน อ่า
อิหยังเลย
ไปแล้ววันนี้ไปใช่
เอาไว้เนาะน้องลา ประสานงานต่อ เก็บรายละเอียด
เอาเอาทางนี้ก่อนนะอะไรกันนะ ไปไปทางไหน ครับเนาะ เพื่อเป็นอย่างที่เราเนี่ยเออจะ
เฮาเฮ็ดอยู่ห้องน้ำตะกี้เป็นเป็นอยู่บ่
นะ
ว่าเฮาเฮาสร้างห้องน้ำเฮือน แบบนี้บ่
ครับ บอก
แบบนี้เนาะ
โอ้ อ่าที่มาจากไหนล่ะ
<laughs> คนคนบ่เคยเด้
เออคนบ่เคยเนาะ ไปซะแล้ว
พี่ก็เอามือฮุบสะใส่ก็
จะเต่าเนี่ยมันเต่าเนี่ย
คือรูปเต่าเด้ เอามือกอบมาปูนซิดใส่ซิดใส่
ธรรมดาเว้ย
บ่เคยเด้
คนบ่เคยดิ
เออ
เคยเห็นแต่เห็ดเนาะ
เออ
เอาขึ้นเอาขึ้นหน้าโลดบัดนี้วะเชื่อลงหว่าว่าว่าเนาะ ไปเด้อันนี้มาบัด
พูดไปไปพูดแล้ว
แก้วกันเนาะมีแค่เสื้อผ้าอยู่บัดนี้เอ้ย เส้นนี่บ่เมื่อคืนนี่ วันนี้เส้นบ่วัน นั่น มันหนาวเออยันว่าเดี๋ยวจะเส้นเนาะวันนี้หนาวสักพี่น้องเลยเนาะประมาณนี้
น้ำนี่ กินแล้วได้ เนี่ยที่นี่
เดี๋ยวกินหมี่ไว้ก่อน เออ เดี๋ยวนี้ก็ยังเนาะยังมาทันแข็งเนาะน้องเนาะ โดย ยังทันแข็งเดี๋ยวเพิ่นให้ใหม่เพิ่นแข็งนี่แต่เพิ่น เพิ่นสิปัดได้พี่น้องวันนี้เนาะ
แต่งก่อน
เพิ่นสิแต่งหายังต้องได้แต่งอีกแม่นบ่
โดยแต่งมาเรียน
เออ
ระยะผมช่วง
ตัวนี้ก่อน
บ่
เด้อ
ยังบ่ทันได้บ่น้อง
ยัง
เออยังบ่ทันได้เนาะ
มันขึ้นไปแล้วปูนมันแหลวมันอยู่เด้
โอ้
ขึ้นต่อบ่ได้
นี่ยัง ยังยังบ่เต็มเนาะ
โดย
ยังบ่เต็มปานใด อ่า เออ ถ้าจะอยู่บ้านนี้พี่น้องเอ้ย ข้างในมันมีหลายฝาเนาะ เป็นห้องแน่นะ ข้างนอกเนี่ยว่าทางเดียวเลยเนาะ เดี๋ยวเป็นเพื่อนเป็นซานเด้อของทางที่เนาะบ่ธรรมดา อันนี้ก็ ผสมปูน ใครหรอกเขามีกะละมังอันนี้เนาะ อ่ากะละมังอันนี้กะละมังเคลื่อนที่เรื่องบน อ่าผสมปูนเคลื่อนที่ ส่วนเนาะ ไป เริ่มดำเนินการบ้านน้องจ้อยเฮ็ดหยังก็เฮ็ดอยู่บ่มื้อนี้บ่ได้เฮ็ด
นี่ คนงานคนมัว
คนงานบ่มา
เออ
โอ้
อืม
ถ้าว่าเฮ็ดเฮ็ดหยังก็น้องจ้อย
ฮะ
ถ้าว่าคนงานมานี่เฮ็ดหยังก็
ก่อห้องน้ำกับห้องครัว
ก่อบ่ โอ้ เข้าเข้าในขั้นตอนการก่อ อืม
นี่บ่ แล้วบ่
แล้วโพดบ่
แล้วดิ
เอาปูนใช่ได้
เดี๋ยวก็คุณ
ยะโบกมันหมดก่อนมันยังไม่หมดเนาะปล่อยก่อนก็ได้บางทีมันเป็นปูนแป้งเลยอ่า
แป้งเนาะ
แล้วที่ว่าที่มันนั่นบ่
ปล่อยก่อนก็ได้ ขึ้นได้อยู่ นี่มาหาทางบ้านนะ
อยู่บ่ ไปไหนนี่ น้องใจเฮาเนาะ
เอาพุทธ โอ้ยโอ้ย
เอ้าบัด
ที่บ่
มัน
ปึ๊บ
เนาะ
แล้ว
ได้
นี่โตไปแล้ว
อ่า
ยังบ่เรื่องที่เอา
ได้ละ
น้องๆเพิ่นกำลังอ่าเฮ็ดอยู่เด้อผมพี่น้อง เอฟ ซีตอนนี้ก็ได้
<laughs> โอเคแล้วพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็มีแต่คือสิ อ่าประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อ ทางใดก็ฝากในเด้อพี่น้องเอ้ยฝากเข้ามาเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ ฝากเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตาม อ่ะพี่น้องเอ้ยโอเคพี่น้องสบายดีเด้อพี่น้องเด้อสบายดี